เอ๋ โอ้ยเดี๋ยวนี้ตัวจะเท่ากันแล้วอ่ะ อือหือเดี๋ยวน้องแอร์ห้าตัวเนี่ยจะตัวเท่าพี่แล้ว ดูเรียกโอ้กินเยอะกันมากเลยเนี่ย ดูท้องนี่ โอ้อ้วนกันทุกตัวเลย อืม ดูพุงโอ้ย <laughs> อืมดูขาเหยียบฉี่เต็มเลย อืมอ้วนกันมากเลยอ่ะ กินเก่งมาก กินเก่งทั้งพี่ทั้งน้องเลย น้องๆก็เริ่มแคะอาหารตามแม่แล้วค่ะ